มาใช้ไปเลยค่ะ ตัวที่สองนะคะนี่ตัวที่สองตัวแรก ใช้ตอนเช้า ตอนเย็น ตอนเช้าตอนเย็นควบคู่กันไปนะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องใช้ทุกวันนะคะ ถ้าอยากฝ้าหายอยากหน้าใสหน้าสวย ใช้ทุกวันตัวนี้นะคะ หน้าเด็กไป10 ปีถ้าใช้ทุกวันปกติใช้ทุกวันเหมือนยายพูเห็นไหมยายพูหน้าเด็กไป10 ปีแล้วเห็นไหมอายุ49นะจะบอกให้อายุ49เหมือนอายุเท่าไหร่เนี่ยวิเหมือนอายุ16 ปีบอยเลสเป็นตันเลยค่ะนะหลงตัวเองหน้าตาอย่างนี้ใครจะมีใครมองก็ผัวฉันไงไอ้หล่อนหลงตัวเองหน้าตาอย่างนี้ยังจะมีใครมองก็ผัวฉันไงไอ้หล่อนมาเลยเป็นแต่เลยมาใช้ครีมกันเลยค่ะ ตัวที่สองนะค่ะโบยแดดออกเลี่ยมมงมงเลยหน้าผากยาชมพูอ่ะเห็นไหม <laughs> มันเลิศค่ะมันเลิศหยดไปเลยค่ะหยดไปเลยเห็นไหมหยดไปเลยนะคะ หยดไปเลยค่ะเห็นไหมเลิศสมันแตนเลยค่ะบอกว่าเลิศสมันแตนจริง ๆ นะคะ คนไหนอยากสวย คนไหนอยากหล่ออยากหน้าหายเป็นฝ้าเป็นกระเป็นขี้กากขี้เกลื่อนหน้าดำหน้าสวยๆใสๆโอ้มันเข้าตายายชมพูตัวนี้ไหม add ไลน์มาหายายชมพูนะคะ add ไลน์มาเลยค่ะไหม ใช้ตัวนี้แล้ว หน้าเด็กลง10 ปีเลยนะ จะบอกให้ เห็นไหม รีวิวกลางแสงแดดเลยนะเนี่ย เอาให้เห็นจ่าๆเลยหน้าสดๆเนี่ยเห็นไหม หน้าสดๆเนี่ยกลางแสงแดดไม่มีแสงไฟเลยแสงธรรมชาติของเราเนี่ยเห็นไหมเนี่ยต้องใช้แสงธรรมชาติเพราะว่ายายภูเป็นคนสวยแบบธรรมชาติ ฉันสวยแบบธรรมชาติ original Do you understand? Do you understand? Beautiful original นะ นะเลิศเป็นแตนเลย It awesome เอามือตบไปเลยค่ะ หน้าจะได้เด็กลง ถ้าเรามีตีนกบตีนเขียดตีนกาตีนผัวตรงนี้เราก็ลูบมา ลูบมาเลยนะคะนี่แม่เตะต้านทานแสงแดดเลยไม่เป็นไร เพราะว่าเรามีครีมดีของเราดีเราก็อยากจะบอกให้โลกรู้ว่า ของเขาดีจริงๆจริงๆนะของเขาดีจริงๆคนไหนไม่ได้ใช้คนนั้นจะเสียใจ อย่าบ่นว่าราคามันแพง ของมันดีมันก็ต้องมีราคาเป็นธรรมดาใช่ไหมคะ <laughs> เห็นไหมถ้าเราซื้อของถูกๆมาเราใช้ไปใช้มาหน้าเรามันพัง มันก็ไม่แบบว่าไม่คุ้มค่า แต่อันเนี้ยราคากับแบบว่าคุณภาพ ราคาคุณภาพสินค้ามันคุ้มค่า คุ้มราคา มันใช้ได้นานใช้ได้ทนไหมขนาดหน้ายังผัวเป็นหน้าผี เดี๋ยวนี้ไม่ใช่หน้าผีแล้วนะคะ เป็นหน้าสวยนะคะ สวย original นะคะ จะบอกให้ออร่ามากเลยค่ะ ถ้าไม่เชื่อนะ add ไลน์มาหายายชมพูดูหน้ายายชมพูนี่ ตั้งแต่เริ่มแรกที่ยายชมพูเริ่มใช้จนถึงทุกวันนี้นะดูหน้ายายชมพูเข้าไว้เห็นไหม รีวิวครีมกลางแสงแดดหน้าบ้านเลยนะคะ หน้าบ้านเลยค่ะ ถ้ามีใครผ่านไปผ่านมาก็จะชวนให้เข้ามาซื้อนะจะชวนให้เขามาซื้อ จะบอกให้นะคะ ยายชมพูของแท้ไหมรีวิวจริงยายภูตัวจริงของแท้ของจริงไหมของแท้ของจริงไหมของเขาดีจริงอยากจะบอกให้โลกรู้ว่าของเขาดีจริงถ้าคนไม่ได้ใช้แล้วคนนั้นจะเสียใจเล่เข้ามาเล่เข้ามานะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะอยู่ประเทศไหนเมืองไหนเล่เข้ามาเล่เข้ามานะคะเล่เข้ามาค่ะ แล้วสแมนแทนเห็นไหม ไหม มันสวยเห็นไหมใครอยากสวยมั่งไม่มีใครหรอกที่อยากขี้เหร่คนน่ะอยากสวย add ไลน์มาหายายชูเห็นไหมเห็นไหมตีนกบตีนเขียดตีนกาตีนผัวอยู่นี่มันก็จะหายไปเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมหน้าสดนะเนี่ยหน้าสดนะเธอ สดจนไม่รู้จะสดยังไงแล้วนะเธอ เห็น <laughs> ไหมฉันสวยมากเลยนะเธอเห็นไหม มันเลิศค่ะแม่รีวิวกลางแดดกลางแจ้งเลยไม่กลัวแสงแดดเผาผลาญเพราะว่าครีมเรามันดีจริงๆของเขาดีจริงๆนะคะจะบอกให้ confirm การันตีนะคะ 100% นะคะหรือเอา 1000% ก็ได้นะคะดีจริงอยู่จากหน้ายันปูจากหน้าที่เป็นขี้กากขี้เกลื่อนที่เป็นแบบว่า เขาเรียกอะไรเนี่ยเป็นหน้าเป็นจุดเป็นแผลเป็นอะไรของมันไม่รู้เนี่ยอยู่ในเนี้ยอยู่ในเนี้ยอยู่ในเนี้ยหมดเลยมันก็จะค่อยๆหายไปเห็นไหมมันหายไปเลยเยอะแล้วนี่เห็นไหมเห็นไหมมันหายไปเยอะแล้ว ไม่ใช่ยายภูหายนะฝ้ามันหายจากหน้าต่อไปยายภูสวยสวยยายภูใช้ทุกวันใช้ทุกวันมันก็จะหายไปทุกวันทุกวันทุกวันทีนี้มันก็จะสวยผัวรักผัวหลงของเขาดีจริงๆนะคะ แล้วสแมนตันเลยค่ะ